กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยครั้งหนึ่งนะครับผมก็วันนี้กลับมาอยู่กับเกม Last War นะครับผมสำหรับวันนี้นะเพื่อนๆผมจะมาพามาชมกิจกรรมใหม่นะครับจริงๆมันก็ไม่ใหม่แล้วแหละคือกิจกรรมนักล่าเงินรางวัลนั่นเองเพื่อนๆก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับเพื่อนๆก็จะมาแทนกิจกรรมกุญแจนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆมีกุญแจเหลือนะครับตรงนี้นะเพื่อนๆก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรนะครับก็เอากุญแจของเพื่อนๆเนี่ยกุญแจขั้นสูงนะครับที่ไว้เปิดหีบนั่นแหละมาแลกเป็นกระสุนได้นะครับตรงนี้นะครับก็หลังจากนี้นะครับกิจกรรมเปิดหีบกุญแจจะไม่มีอีกแล้วนะครับกิจกรรมนั้นนะครับมันไว้สำหรับเร่งรีดพวกอ่าอะไหล่โดรนต่างๆนะครับหรือว่าเฟืองนะครับถ้าเกิดเซิร์ฟไหนเพื่อนๆมีกิจกรรมหีบกุญแจอยู่นะครับก็สามารถเก็บไปได้ก่อนนะครับพวกโดรนเฟืองอะไรอย่างเงี้ยมันจะคุ้มค่ากับกิจกรรมนั้นนะครับแต่หลังจากนั้นนะครับถ้าเกิดเซิร์ฟไหนของเพื่อนๆมีกิจกรรมนักล่าเงินรางวัลมาแล้วนะครับของรางวัลมันดีกว่าตรงที่มันมีพวกนี่ <laughs> กล่องโดรนนะครับแล้วก็ของลิงต่างๆนะครับถ้าลิงเข้าแล้วเนี่ยมันก็จะมาล้อคู่กับกิจกรรมนี้นั่นแหละเอาง่ายๆเลยนะครับมันก็จะปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ของเพื่อนนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพามาเล่นกันสำหรับกิจกรรมนี้ง่ายนิดเดียว <laughs> ไม่ยากเลยนะครับคือมันจะมีให้เพื่อนๆเอากระสุนฟรีด้วยตรงนี้นะครับนี่กดบวกนะครับวันหนึ่งเพื่อนๆจะกดรับฟรีได้สองครั้งตรงนี้นะครับยังไม่พอเพื่อนๆใช้เพชรห้าร้อยซื้อได้อีกสี่ครั้งนะครับต่อวันนะครับนี่โอ้โหอย่างดีแล้วถ้ายังไม่พอเพื่อนๆต้องการกระสุนเพิ่มอีกเพื่อนๆก็สามารถเติมตรงแพ็คพวกนี้ได้นะครับเช่นเดิมเลยแพ็คที่คุ้มค่าที่สุดนะครับก็คือแพ็คเนี่ยแหละรายวันนั่นเองนะครับเพราะว่าดูจากเปอร์เซ็นต์เป็นหลักนะครับ ห้าพัน กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าใครมีงบหน่อยก็อัดได้ตามอัธยาศัยนะครับวิธีการเล่นมันจะเป็นแบบนี้นี่เพื่อนๆไม่ต้องสนใจพวกเขาเรียกว่าอะไรอะลูกกระจอกของเขานะครับสนใจแค่ปืนทองนะครับนี่ไล่ยิงปืนทองเอาอย่างนี้แบบนี้ไปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเพื่อนๆยิงนะครับเพื่อนๆก็จะมีโอกาสได้ตรงนี้ด้วยนี่ตั๋วแลกค่าหัวก็มีโอกาสฟลุกได้ด้วยนะครับหลังจากนั้นถ้าเกิดเจอพวกลูกกระจอกนะครับก็กดระเบิดข้ามไปเลยทันทีแบบนี้นะครับใช้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะพามาเล่นละกันนี่เราก็ยิงนี่พอเราข้ามด่านเราก็สามารถเปิดกล่องฟรีได้อีกแบบนี้นะครับแล้วก็ไล่ยิงแต่ตัวทองนะครับอย่าไปกดระดมพลยิงนะครับไอ้กดระดมยิงเนี่ยมันจะเคลียร์ทั้งแมปเลยนะครับมันก็จะยิงลูกกระจอกไปด้วยซึ่งเราจะทำให้เราเปลืองกระสุนแหละเอาง่ายๆถ้ามาดูของ drop กันอ้าวอย่างนี้บอสเกิดนะครับ หวานเจี๊ยบเลยนะครับ บอสอย่างดีนะครับ ยิงไปเลย แปดสิบ ครั้งนะครับ แปดสิบ ดอก นะครับ แปด ครั้งนั่นแหละเพื่อนๆนี่ก็ยิงไป จัดไปนี่พอยิงไปนะเพื่อนๆจะได้นี่ ตั๋วแลกค่าหัวแบบเยอะจัดนะครับ สิ่งที่เราต้องการได้จากกิจกรรมนี้ก็คือตั๋วแลกค่าหัวพวกนี้แหละนะครับ หลังจากนั้นเมื่อฆ่าบอสเสร็จก็ได้อีก ห้าสิบ ตั๋วนะครับ พอเจอลูกกระจอกก็กดข้ามไปนั่นเอง ไม่ต้องกลัวนะครับ พวกไอตัวระเบิดข้ามอะไรต่างๆเนี่ยมัน drop ให้ได้เรื่อยๆเพื่อนๆ เหลือเฟือ เหลือกินเหลือใช้แน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพามาเล่นจนกว่ากระสุนผมจะหมดนะครับ พอหมดแล้วก็จัดไปปาระเบิดหนี <laughs> โอ้พวก monster นี่วิ่งแบบน่ารักจัดนะครับ เราก็จะเป็นคิมเบอร์รี่แบบเท่ๆนะครับ โอเค ประมาณนี้เพื่อนๆ ง่ายไหม แถมของรางวัลผมมองว่าดีกว่าเปิดหีบด้วยนะ อ่าโอเค กระสุนผมหมดแล้วนะครับ อ่า มันก็จะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ คือเมื่อเพื่อนๆเนี่ยยิง monster ต่างๆไปนะครับ มันก็จะมีโอกาส drop ในส่วนของพ่อค้าเร่ร่อนมานะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมจะซื้อในส่วนของฟรี แล้วก็ใช้เพชรซื้อนะครับ อย่างตรงนี้นะเพื่อนๆ คือหีบทรัพยากร ยู อาร์ สิบ กล่องนะครับ สีทองนะเพื่อนๆ ใช้เพชรเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรเท่านั้น ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ แล้วในส่วนของตั๋วแลกต่างๆนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาเลือกซื้อตรงนี้ได้นะครับ ก็มันจะแตกต่างจากแพ็ครายวันนะครับ คือตรงเนี้ยเพื่อนๆจะได้ตั๋วเลยทันที แต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมาซื้อตรงนี้ มันจะได้เป็นกระสุนให้ไปยิงอีกทีนะครับ แต่โดยอัตราส่วนนะครับ มันก็จะเฉลี่ยพอๆกันนะ ผมคิดว่าน่าจะพอๆกันนะเพื่อนๆ นี่มาดูกันนะครับ นี่ผมใช้กระสุนทั้งหมด สองร้อยยี่สิบ กระสุนนะครับ ก็จะได้ตั๋ว หนึ่งร้อยสิบ แล้วก็จะได้ของจีปาถะเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดมาเปรียบเทียบกันจริงๆ เพื่อนๆต้องการตั๋วเป็นหลักนะครับ ก็แนะนำซื้อในแพ็คนี้แหละ แล้วมาดูในส่วนของของแลกเปลี่ยนกันนะครับ ไอ้พวกเนี้ยมันจะ refresh ทุกวันนะเพื่อนๆไม่ต้องกลัว อย่างเช่นถ้าเพื่อนๆซื้อหีบโดนแล้วนะครับ ที่มันจำกัดนะครับ หนึ่งวันนะครับ พอพรุ่งนี้มันก็จะ refresh ใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยจะสะสมเก็บในส่วนของหลักฐานความผูกพันนะครับ แล้วก็พวกของลิงต่างๆนะครับ จริงๆไอเนี่ยก็ดีนะครับ ถ้าเกิดแต้มเหลือนะเพื่อนๆ แต่ว่าคือกิจกรรมนี้ผมไม่ได้เติมนะ ผมก็เลยจะรอสะสมแล้วก็เก็บหลักฐานความผูกพันแทนนะครับ เพราะว่ามันจะมาช่วง period เดียวกับตรงนี้เลยเพื่อนๆ คือช่วงฮาโลวีนนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ สนุกสนุกนะครับ ก็ใช้เทคนิคประมาณนี้นะครับ อย่าไปยิงตัวเล็กตัวน้อยนะครับ เพราะว่ามัน drop น้อยจริงๆ <laughs> มันไม่ค่อยคุ้มค่านะ พามาดูของ drop อีกนิดนึงนะเพื่อนๆ เนี่ยคือมันก็จะมีโอกาส drop เนี่ยเพื่อนๆสังเกตดู คือมันจะมีโอกาส drop ร้อยด้วยนะครับ ถ้าเกิดยิงในส่วนของตัวทอง นะครับ มันจะมีโอกาส drop ร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นมอนทั่วไปมันก็จะ drop แค่ห้าสิบเองอะไรอย่างเงี้ย ผมแนะนำก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็ขอให้เล่นเกมให้สนุกนะครับ ขอบคุณนะครับ วันนี้มาแนะนำเพจเติมเกมที่เปิดให้บริการมากกว่า แปด ปีนะครับเพื่อนๆ ทางร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เข้า Facebook แล้วพิมพ์ไปได้เลยนะครับ เจน้ำการค้าเพื่อนๆ เติมเร็ว เติมไว โอนเข้าบัญชีบริษัท หายห่วงเรื่องการ refund ถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆ